สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก้าวสู่ปีเสือทองนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความสำเร็จและก็ความสมหวังทุกประการค่ะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะคะของปฏิบัติการ The Magic ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์กับโค้ชวาค่ะ เราเริ่มต้นในเดือนมกราคมนะคะ เป็นรุ่นที่สองค่ะ เมื่อธันวาหกสี่เราจบไปแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ พี่วาก็เกิดความประทับใจจะฝึกต่อนะคะ ปฏิบัติการ The Magic ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์กับโค้ชวาค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจรีบสมัครมานะคะ ยังทันค่ะ วันนี้พี่วาขอมาแนะนำหนังสือ The Magic นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มฉบับแปลภาษาไทยนะคะ โดยสำนักพิมพ์ How to นะคะ อมรินทร์ How to ค่ะ ก็ใช้เล่มนี้เป็นเล่มอ้างอิงนะคะ แล้วก็ใช้คลิปจาก YouTube ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ที่นำมาประกอบการฝึกของเราก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณรอนดาเบิร์น ผู้แปล ผู้จัดจำหน่ายผู้นำส่งนะคะ และผู้แนะนำหนังสือ The Magic ให้กับพี่วาค่ะ รวมถึงผู้จัดทำคลิป YouTube ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ วันนี้พี่วาจะมาขอเริ่มต้นจากสารบัญนะคะ สารบัญเขาบอกว่ามี ทั้งหมดนะคะ เริ่มด้วยคุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อนี้ค่ะ หัวข้อที่สองความลับอันยิ่งใหญ่ได้รับการเปิดเผยค่ะ ความลับอะไรทราบไหมคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะนำความมหัศจรรย์สู่ชีวิตค่ะ และหัวข้อที่สี่ค่ะ หนังสือมหัศจรรย์ค่ะ หนังสือเล่มนี้มหัศจรรย์เช่นไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ นอกจากนี้แล้วก็มีหัวข้อวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในลำดับต่อไปทุกๆวัน ปิดท้ายด้วยอนาคต อันมหัศจรรย์ของคุณและมหัศจรรย์ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ วันนี้หนังสือเล่มนี้ค่ะ สุดยอดมากๆ พี่ว่าขอเปิดเลยนะคะ หัวข้อแรกค่ะ คุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ไหมนะคะ มีคำกล่าวของคุณโรอันดาวนักเขียนนะคะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ก็จะไม่มีวันได้พบค่ะ ผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ก็จะไม่มีวันได้พบ ถ้าเราพูดภาษาง่ายๆนะคะ ผู้ที่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์จะมีวันได้พบค่ะ ผู้ที่เชื่อเรื่องมหัศจรรย์จะได้พบความมหัศจรรย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาติดตามนะคะ ว่าในบทแรกนี้คุณรอนดาเบิร์นบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะมาต่อนะคะสำหรับหนังสือ The Magic ค่ะของคุณรอนดาเบิร์นนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะพี่วาก็ได้เปิดเล่มมาแล้วนะคะทีนี้จะขอแนะนำนะคะคำคมจากหนังสือ The Magic เนี่ยค่ะเปิดมานะคะมีคำกล่าวจากคัมภีร์มรกตนะคะราว ห้าพัน ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะคะตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะคะมาฟังนะคะท่านบอกไว้ว่าด้วยวิธีการเยี่ยงนี้ท่านจักมีชัยไปทั้งแหล่งล่า ด้วยวิธีการเช่นนี้ท่านจะมีชัยไป ทั้งแหล่งล่านะคะนี่คือคำเปิดนะคะเปิดหนังสือเล่มนี้เลยค่ะคุณรอนดาเบิร์นให้ไว้นะคะด้วยวิธีการเยี่ยงนี้นะคะท่านจะมีชัยไปทั้งแหล่งล่าค่ะเรามาเข้าสู่บทที่หนึ่งนะคะคุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ไหมนะคะ คุณโรอันโรอันดาวนะคะนักเขียนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ก็จะไม่มีวันได้พบผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ก็จะไม่มีวันได้พบนั่นก็คือถ้าคุณเชื่อในเรื่องมหัศจรรย์คุณจะได้พบอย่างแน่นอนนะคะอืมพี่ว่าขอไม่ได้อ่านทุกคำทุกตัวอักษรนะคะแต่จะสรุปสาระสำคัญให้เพื่อนๆค่ะจำเมื่อตอนที่คุณยังเป็นเด็กและมองชีวิตด้วยความทึ่งและพิศวงได้ไหมชีวิตช่างเป็นเรื่องมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นแม้สิ่งเล็กที่สุดก็ยังทำให้คุณตื่นตาตื่นใจนักเพียงเห็นน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า ผีเสื้อโฉบฉวัดเฉวียนอยู่ในอากาศ ใบไม้หรือก้อนหินแปลกๆบนพื้นคุณก็หลงไหลเสียแล้วนะคะ ค่ะ คุณรอนเบิร์นบอกว่า มหัศจรรย์แห่งชีวิตคือของแท้ แท้เท่ากับความเป็นคุณ เพราะความมหัศจรรย์ทำงานอยู่ในอาณาจักรที่มองไม่เห็น นั่นแหละคือส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด คุณพร้อมจะเผชิญหน้าไปกับความมหัศจรรย์อีกครั้งแล้วหรือยัง พร้อมจะรับความทึ่งและความพิศวงทุกๆวันเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กไหม มาเตรียมพร้อมรับความมหัศจรรย์กันเถอะ การผจญภัยเริ่มต้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน เมื่อวิทยาการแห่งการเปลี่ยนชีวิตซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์มหัศจรรย์ค่ะ นี่คือบทแรกนะคะ ก็เริ่มท้าทายแล้วค่ะว่าคุณเชื่อเรื่องความมหัศจรรย์ไหมนะคะ ถ้าคุณเชื่อคุณจะได้พบ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะไม่ได้พบค่ะ แล้วมาติดตามตอนต่อไปนะคะ ในบทที่สองคุณรอนดาเบิร์นจะพาเราไปพบกับอะไรค่ะ สุดยอดความมหัศจรรย์ค่ะ The Magic ขอขอบคุณสำนึกรู้คุณ คุณรอนดาเบิร์นและผู้ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณนะคะ